เคยสงสัยไหมว่า สายมูคืออะไร ทำไมคนจึงนิยมกันจัง สายมูคือกลุ่มคนที่เชื่อในเรื่องของโชคลาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และพลังงานที่มองไม่เห็น พวกเขามักจะพึ่งพาเครื่องราง วัตถุมงคล หรือพิธีกรรมต่างๆ เพื่อเสริมดวง แก้ไขปัญหา หรือสร้างความสบายใจ สำหรับสายมู การมูเตลูไม่ใช่แค่เรื่องงมงาย แต่เป็นเหมือนที่พึ่งทางใจ และเป็นแรงผลักดันในการใช้ชีวิตอย่างมีความหวัง ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ การเคารพในความเชื่อของผู้อื่นคือสิ่งสำคัญ อย่างที่ทราบกันดีว่าเรื่องความเชื่อไสยศาสตร์ เครื่องรางของขลัง มีมาตั้งแต่ยุคโบราณ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อเรื่องความเป็นความตาย การดูดวง การทำของ รวมถึงการทำนายเหตุการณ์ต่างๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คน ปัจจุบันความเชื่อเหล่านี้กลับมาเป็นเทรนด์ฮิตอีกครั้งในชื่อของมูเตลู มูเตลูคือเรื่องของความเชื่อไสยศาสตร์ โหราศาสตร์ การดูไพ่ การเสริมดวงและโชคชะตา รวมถึงการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ซึ่งเป็นการหลอมรวมความเชื่อของศาสนาพุทธ พราหมณ์ การนับถือผีและสิ่งลึกลับเข้าด้วยกัน จนกลืนกลายเป็นความเชื่อที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจผู้คน ปัจจุบันสายมูถูกนำมาเป็นชื่อเรียกสั้นๆ ที่มีความหมายเชิงบวกในเรื่องของความเชื่อไสยศาสตร์ เครื่องรางของขลัง โดยเชื่อว่าเมื่อบูชาในสิ่งนั้น หรือศรัทธาในสิ่งนั้นแล้ว จะช่วยส่งเสริมด้านการงาน การเงิน โชคลาภ และความรัก